สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ เรามาดูอาการเซเลดิโอครับซูซูกิเชเลลิโอ ซูซูกิเชเลลิโอนะครับ เครื่อง 1.0 นะครับ ตัวนี้ แอร์ไม่เย็นครับ สำหรับปัญหาของเซเลลิโอนะครับ อายุรถประมาณ 4-5 ปี อาการแอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์รั่วนะครับ ตู้แอร์รั่วนะครับ เรามาดูกันตอนนี้ กำลังรื้อแอร์รื้อแผงแอร์ครับ แผงคอยล์เย็นนะครับ มาทำการเช็ครั่วครับ ช่างกำลังทำงานอยู่ครับ ตอนนี้รื้อแบบไม่ได้ถอดคอนโซลหมดนะครับ นี่ครับ คอนโซลไม่เยินแน่นอนครับ สภาพแบบนี้ ตัวนี้ถอดโดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ เรามาดูครับ จะรื้อยากนิดหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยทำนะครับ ตัวนี้ ดูครับ
เอ็มพอละ
ยัง ครับ เดี๋ยวช่างกำลังจะถอดนะครับ โอ้ระวังระวังระวังปั๊บ ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับตัวนี้ สำหรับเซเลริโอนะครับเซ็นเซอร์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวช่างจะถอดแผงตัวแอร์มาให้ดูกันนะครับ กำลังจะถอดแผงตัวแอร์จากตัวรถนะครับตัวนี้ สำหรับผู้สนใจนะครับตัวนี้ทำประมาณ2ชั่วโมงครับ ถอดประกอบเสร็จเลยนะครับ2ชั่วโมงครับ ดูครับช่างกำลังทำงานอย่างคล่องแคล่วว่องไวครับผม นี่ครับหลุดมาแล้ว ช่าง โอเคนะครับดูครับ โอเคนะครับออกไปแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ โอริง นี่ครับโอริงตัวนี้นะครับ2ตัวครับ เราควรจะเปลี่ยนทั้ง2ตัวนะครับทุกครั้งนะครับที่เราถอดตู้แอร์นะครับ 2ตัวนะครับเราควรจะถอดครับ
Stop กันเลย Stop แล้วไป
ถอดแล้วเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับสำหรับโอริง2ตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนะครับ มาดูนะครับตอนนี้ถอดมาแล้วมาดูแผงคอยเย็นด้านในนะครับ ดูนะครับตัวนี้ ฝุ่นเกาะหมดนะครับ นี่เป็นสายเทอร์โมครับ วัดอุณหภูมิ เก็บไว้ก่อน ดูสภาพครับ นี่ครับ
โอ้กองนี้ต้องได้เปลี่ยน
สภาพด้านในนะครับ
เขามาที่ไผ่นี่ไปปิดก๊อกน้ำที่ชักโครกข้างใน
ผมขอจบ การนำเสนองานเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ได้เปลี่ยนคอยแผง คอยเย็นนะครับเพราะว่ารั่วนะครับ ผมครับ